มานะครับทุกคนนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ต้องเข้ามาหน้าจอนะครับ ใครที่อยากดูดวงตอนนี้กดเข้ามาได้เลยครับ แม่อ้วนเฮียเปิ้ลสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับเข้ามานะครับกดเข้ามาได้เลยครับ ไม่ต้องเกรงใจครับเข้ามาถามได้ทุกเรื่องนะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับกดเข้ามาได้เลยครับต้องเข้ามาหน้าจอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกดเข้ามาได้นะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อชื่ออะไรครับ
คุณวันค่ะ
น้องวันวันนี้มาดูเรื่องอะไรครับ
จะถามเรื่องที่พักที่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะเจ้าที่เจ้าทางเขามีอะไรจะบอกไหมคะ
ได้ครับที่พักที่อาศัยอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ เป็นบ้านพักค่ะ
ได้ครับได้
เงียบตรงนี้ เงียบๆใช่ไหม
อืม
แดดร้อนอีก
อยู่มานานเนี่ยเนี่ย
อยู่ได้หนึ่งปีแล้วค่ะ
อยู่แล้วนะโอเคครับ โอเคครับ อืมพวก เสื้อผ้าอะไรต่างๆช่วยเก็บไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ค่ะ
อืมทำความสะอาดบ้านด้วยนะครับ นะ
ค่ะ
ครับผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะเรียบร้อยเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมบางทีของอะไรที่เป็น พวก กางเกง อะไรที่เนาะตั้งให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวก็ทำความสะอาดบ้างนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีครับไม่มีอะไรนอกนั้นดีมาก การเงินก็จะดีขึ้นครับการงานก็จะ
อ๋อ
มีขยับขยายงานเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะพอดีค้าขายอยู่อะค่ะ
ค้าขายด้วยใช่ไหม อืมนั่นแหละเคลื่อนย้ายเก็บกวาด ตั้งให้มันเรียบร้อยของกินกับของใช้ของอะไรแยกแยกกันให้เรียบร้อย นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม อืมรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยจะ <laughs> เนาะเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีครับ
ค่ะ
ครับผมโชคดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เข้ามานะครับสวัสดีครับเข้ามาได้เลยครับคุณคุณเรียบนิ่ง รอนะครับ นิ่งเลยนะครับ คุณระดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องอะไรครับ
ก็ ทะเลาะกับแฟนค่ะ
ครับผม
อืมมีปัญหากันไม่ไม่รู้ว่าเลิกกันเรื่องอะไร เขา